อี ปิ้ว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  เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะพบกับช่องของ Warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะดิฉันจะมาเล่น Miss Fortune รีวิว skin ใหม่อ๋อ skin ใหม่เปลี่ยนสีลิปก่อนได้ไหม
อ๋อ ขอเปลี่ยนสีลิปแป๊บนึงนะคะ
สวยไหมล่ะจ๊ะคริสมั่ว
อ่ะเดี๋ยวมาดูท่า warp กันเลย นี่ มาค่ะอีพวกเผ่านมงู มาค่ะ แม่จะยิง อีพวกนี่ค่ะดูจิ้มดูจิ้มอ๋อ นี่นะคะ skin นี้ก็สวยนะทุกคนเป็น skin ถ้วยนะคะ คาดหวังว่าชีจะมี skin สวยๆก็มีจริงๆ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะอ่ะเราเจอใคร เราเจอมาซาฮาเราเจอโมกาน่าเราโอ้โหอ่ะอ่ะโอเลนโซป่าอ๋อโอเค เราได้ฮาเวดด้วย เออเนาะ อ่ะก็รอดู
Not a problem.
อ่ะแล้วฟิโอล่าเคาน์เตอร์ดาเรียสอีก ทีมฉันมันโคตร balance เลยอ่ะมาดูกันแล้วว่าแม่ตัวแม่เล่นยังไงเล่นโหดไหมรีวิว skin ไปด้วย ก็คือ สิบสอง นักษัตรเราไม่รู้นะว่าชีเป็นอะไร แต่ปืนอะชีถือเป็นแบบเสือ ก็คือเป็นแบบ อี เอส เรียวอะไรอย่างเงี้ยแอบแซบกับ อี เอส เรียวหรือเปล่ายังไงเรื่องราว อ่าลาคีไม่ได้ละอุบาท
Guns blazing.
อีมังกรเดี๋ยวมึงเจอกูนะ โอ้ ลาคีไม่ได้โอเลนโซแฟต
I always shoot.
เมืองกูจะลาคลิปได้ไหมวันนี้อ้าได้ตัวหนึ่งละ อีโมกาน่าวางบ่อเมื่อไหร่แสดงว่าอะไม่ได้อัพ E ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมโอ้ กดมาโชว์กูว่าอุ้ยวางบ่อ
กูไม่ใช่สิ้นไร้ไม้ตอก
อะไรของมึงคะ
วันหนึ่งกูก็จะเป็นสะใภ้
อะไรของมึงคะ
รังเกียจเดียดฉันกูปานนี้
อะไรของมึง
กูก็ลูกพระยานาหมื่น มึงจะให้กูเงียบปากหรือ
นี่อะไรของมึงคะนี่ออกไปนะอย่ามายุ่งกับเพื่อนฉันโอ๊ย โอ๊ยอีปีลากาอีปีลากายาอีปีลากายา อีปีลากายาอีปีลากา อีปีลากายานี่โอ๊ย
Good feeling about this.
อีดอก อย่ามั่นนะคะอย่ามั่น อย่ายุ่งกับเพื่อนฉันนะคะ อย่าแล้วทางกูว้าย
Step two.
อีเหี้ยโอ๊ยทำไม damage มันน้อยจังวะฮะว้ายอีนี่เล่นขี้มูกนะคะอาจารย์อีนี่เล่นขี้มูกมาแล้วอีเล่นขี้มูกอีเล่นขี้มูก ค่ะมันก็ได้แค่นั้นแหละค่ะ
You've got dangerous eyes. I like that.
ค่ะอีเล่นขี้มูก นี่ค่ะอาจารย์เล่นขี้มูกนะคะอีนี่เล่นขี้มูกนะคะ นี่อีเล่นขี้มูกอะไรเนี่ยอะไรคะ เก่งจริงไหมป้อมสีโตโตเลย นี่เรียกกี่โมงกลับบ้านกว่า มาเดิน เป็นอะไรอ่ะกลับบ้านดีกว่าไม่เป็นสีทองอ่ะ อะไรอ่ะเวอร์มากสวยไม่กี่ก็สวยทันทีอ่ะสามเปอร์เซ็นต์ดอก มันไม่หยุดนะความจริง นะคือ สกิปอียังไม่เท่าไหร่นะคะทุกคนถ้าพูดถึงแต่สกิปมันสวยฟิลไม่ตกแต่ เรียกกลับบ้านอ่ะได้ไหม ได้กลับไปดิกลับได้นะถ้าอาจจะมา โอ้อ่าหนึ่งแมตช์หนึ่งแมตช์ เออ มันจะแลก damage กับกูใช่ไหมมึงอ่ะ เออ
Don't get
มาเลยเออ เออ เออ
Ally has been slain.
เออ
Mortality.
เออ ว้ายไม่มีมานาไม่อยากมั่นอ่ะ <laughs> ไม่มีมานาทุก คน
Sure you can handle me, summoner?
มันอยู่เนี่ย แอบนานจังอ่ะ คุณน้า
เป็นที่อะไรกับกูมากปะ มันน่ามั่นใจอ่ะ
อะไรอะคุณน้า คุณน้าแอบนานมาก อันอีนี่ก็เล็กขี้มูก โอ๊ยอะไรนักหนาพวกมึงเนี่ยจะเอากูให้ได้เลยไหมอาจจะให้กูให้ได้เลยดิ ไม่มีวันหรอก เอาจริงๆนะทุกคนฉันได้ยูมูแล้วนะชิ้นแรกอะเจ็ดนาทีอะแต่ฉันยังไม่ออกฉันอยากจะออก collector ก่อนจบ
An enemy has been slain.
เลิ ศดาเลียชนะฟิโอลากูก็ถือว่าเก่งมากแล้ว ว้ายโมกาอุ๊ยโมกาหน้าไม่ไม่หก
No prey, no pay.
โอ้ยอีหนูกูยิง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  โอ้ ว้าย เรียกแม่มาหาแม่มึงเหรอคะอีควาย อุ๊ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วอีเวโก้
Don't get cocky.
อีเวโก้อีเวโก้อีเวโก้มาทำไม มาอะไร แน่ อีกระเทย บินไปไหนมึงอะ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยกดอีหมดมึงเจอกูนะ ยิงโอ๊ย นะแล้วฟิโอล่ามาไงอ่ะ คุณนะคุณนะคุณคุณนะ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 อย่านะคะคุณนะอย่านะคะ ว้ายบินหนีเลยเหรอกูไม่มีมานานะกลัวอะไร
Don't get
<laughs> กูไม่มีมานา กลัวอะไรอีมังกร
An ally has been slain.
ยิง ว้ายมีหิวนะคะห้ามหิวแล้วนะคะกูห้ามหิวนะคะหน้ากูเอามึงก่อนดีมังกรเมื่อกี้อะ เอากูดีนะ ว้าย นี่เลิศอุ้ยป่าไปไหนอะอย่านะ ฉันกลัวฉันกลับบ้านดีกว่าออกแล้วคู่ดาวหรอคะทำให้สโลว์ได้ด้วยน่าสนใจนะคะออกเลย ไว้
I've got a good feeling about this.
อุ้ย อุ้ย
โอ๊ยช่วยด้วยกูรักวิภาวดีถูกทิ้ง
ว้าย อุ้ยนานมาก
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
An ally has been slain.
โอ้ยิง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 
An ally has been slain.
มาสิพวกมึงมาสิทำเพื่อนกูอะ
What I'm doing.
มาไล่แทงอะ
Enemy has been slain.
ดักทองเอ้ย เจอโกบายบายนะคะคุณมังกร
Your team has destroyed a turret.
นี่ค่ะกลับละ ว้ายว้ายอุ้ยกลัวงูค่ะกลัวงูมาแม่จะอม อุ้ยแม่จะอมงู เจอแน่อ๋อ อุ้ยอีโมกาอีโมกาอีโมกา โอ้ ปัง นี่นะคะคุณน้อง กว่า มันไปตายอ่ะ <laughs> กูบอกเลยเดินไปตายอ่ะค่ะ มึงไม่เห็นเหรอเนี่ย ว้าย
Bang.
ยี ปิ้วปิ้ว ปิ้ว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  ขวานะเออเอ้ยเล่ บอกเลยทุกคนตัวแม่ quadra kill อยู่แล้ว รอบนี้ไม่ใช่การเล่นครั้งแรกนะคะ ถ้าการเล่นครั้งแรกของกูไม่ใช่แบบนี้หรอกค่ะ อ๋อ กลัวทุกคนอะคิดว่าแบบทุกคลิปของฉันคือเพิ่งเล่นครั้งแรกอะ คือ
Not a problem.
กูกลัวอีดอก คือฉันก็ เล่นครั้งแรกก็มีหลายตัว <laughs> แต่ส่วนที่เล่นเป็น main ก็จะเป็น main อย่างเงี้ยแหละ มันก็จะเล่นเก่งอย่างนี้แหละเข้าใจปะ เออ
I know what I'm doing.
โอ้ยิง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  กลัวตายก็ยิงอัดไปเลยค่ะ อันตีอัดไปเลยทุกคน
Set sail.
นะคะ ต่อไปก็ออกเป็นอันนี้เลย โล่กัน skill เนาะ เดี๋ยวเราเจอตัวพวกแบบ stun ซีซีโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเล่นไม่ได้นะคะ ต่อให้เราเกิดก็ไม่รอดนะคะ ว้าว แรงมาก เห็นไหมล่ะ
Like that.
ก็ยิงแกล้งๆยิงให้โลกมันรู้ ปิ๊บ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  ว้าย
Don't get cocky.
ตายนะคะ วิ
An ally has been slain.
ว้าย มึงจะสไลด์อะไรนักหนาคะอีฟิโอล่า
Rampage.
You think you can handle me,
วิตอบโจทย์เกินนะคะ
dumbass?
มันเลิศนะคะ
Has destroyed a turret.
I've got a good feeling about this.
โชคดี โชคดีมีชัย <laughs> แกฉันจะทิ้งซับไม่ได้นะ อามูมูอย่าร้องไห้อามูมู
Has been slain.
พวกกะเทยตีอะไรกันนักหนาค่ะ เลิกตีได้แล้วกลับไปนอนเถอะ
อีกระเทยแก่ มึงคิดว่าจะหนีกูพ้นเหรอ
ไปไหนอีมังกร นี่ไปไหนคะ มึงไปไหน มึงไปไหนฮะมึงจะไปไหนฮะ ไม่ให้มึงไปหรอก มึงทำร้ายเพื่อนกูกันนักใช่ไหม กูกลับบ้านดีกว่า
Has destroyed a turret.
อุ้ย มา มา มึงมา มึงมา มากระโดดหากูนี่ กระโดดหากูนี่ กระโดดหากูนี่ จีจีค่ะ ฟอร์จูน S บวก เป็นยังไงบ้างคะฉันดูเป็นยังไงกันบ้าง ดูเลิศดูตอบโจทย์ดี ดูแบบ ยี่สิบเอ็ด คิว QUADRAKILL ค่ะโอ้ยทำไมฉันเกิด ฉันเกิดอีกแล้วหรอโอ้ย <laughs> เอาค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการเล่น Miss Fortune รีวิว skin Porcelain Fortune นะคะ ก็คืออ่านว่าอะไรไม่รู้ช่างมันเนาะกับโปยเซียน Fortune เรียกง่ายๆก็ skin โปยเซียนเนาะ skin ถ้วยนั่นเองนะคะ ก็ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการรีวิวครั้งนี้ ก็เล่นเกิดเกิดนิดนึงอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เล่นง่าย ทุกคนมี Fortune อะเด็กประถมก็เล่นได้อะมันไหมกูก็มันเหมือนกัน <laughs> อ่ะทุกคนเอาเป็นว่าอยากให้รีวิวตัวละครไหน อยากให้รีวิว skin ไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปมาใหม่ๆให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเรามี stream ที่ YouTube แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ยังไงก็อย่าลืมมาจอยมาทักทายมาคุยพูดคุยกันได้นะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บาย